30บสามสิบปีที่แล้วนะก็มีการปลูกตายเกิดขึ้นทั้งหัวใจและตับโดยใช้เกณฑ์ว่าสมองตายคืออะไรแล้วก็ทําการปลูกตายประสบความสาเร็จทั้งคู่ก็เป็นที่มาของสภากาชาติไทยเนี่ยสภากาชาติควรจะดําเนินการเป็นศูนย์รับบริจาคว่าขึ้นมาก็โดยที่ว่าสภากาชาติเองเนี่ยเป็นองคอ์กรการกุศลซึ่งเก่าแก่ที่สุดและได้รับความไว้วางใจที่สุดของประชาชนทราพูดกันเพราะนั้นโครงสร้างของสภากาชาติ ในการจะรับบริจาคเนี่ยก็จะดูมันเป็นของที่ง่ายที่จะดำเนินการนะการชาติก็ยังสนับสนุนในการดำเนินการอยู่นะฮะแล้วก็เรามีนโยบายหลักๆเลยนะสามข้อใหญ่ๆจำง่ายๆก็คือส่งเสริมให้มีการบริจาคอายวะให้เพียงพอที่จะใช้ในการปลูกถ่ายกับประชาชนทั้งประเทศนะฮะ แล้วก็อันที่สองก็คือจัดสรรอวัยวะให้เป็นธรรมเสมอภาคโปร่งใสนะโดยไม่มีการซื้อขายอันที่สามอันนี้ดีมากเลยอันที่สามก็คือเขียนไว้ว่าให้ใช้อวัยวะที่ได้มาจากการบริจาคให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเป็นที่มาสุดท้ายเนี่ยแล้วน้องเหนือจะได้ว่าแล้วเราก็บอกว่าเอาแล้วเนื้อเยื่อละเราก็ได้พัฒนาครั้งเนื้อเยื่อขึ้นมาทําได้ทั้งลินหัวใจผิวหนังเส้นเลือดแล้วก็ กระดูกแล้วก็เอ็นทั้งหมดก็จะมีหน่วยงานที่สนับสน,นุนอันแรกก็คือบริษัทไทยประกันชีวิตก่อนนะมาสนับสนุนในการทำาฟ์มในการทำภาพยนตร์เพื่อจะเล็ก g n i ไนว่าเนี่ยนะสภากาชาติศูนย์รับบริจาคว่าภายใต้ของนี้ได้กำเนิดแล้วได้ทำงานยังไงอะไรต่างๆเนี่ยแม้กระทั่ทงวันนี้เนี่ยก็ยังสนับสนุนในการพิมพ์หนังสือ ประจำปีในงานวันศนย์ทุกปีมานะอันที่สองคือบริษัทสิทธิผลนะซึ่งเขาขายอะไรไม่มีเกี่ยวพันอะไรกับเรื่องการบริจาคว่าเลยแต่ว่าอะไรของมนุษย์เนี่ยมันหาซื้อขายไม่ได้ต้องได้มาจากการบริจาคไอวะจริงๆอันที่เข้ามาทีหลังคือ t u u นะ t u u e c o r p o r เ t i o n เนี่ยเล็เดมซเลฟด้วยคอนเซปตที่ว่าโครงการเขาเนี่ยอยากจะทํทอะไรให้เกิดประโยชน์กับสังคมก็ทำมาวันนี้ก็ มีส่วนเข้ามาช่วยในการทำแอปพลิเคชันทั้งหมดเนี่ยถ้าไม่ได้เขาเนี่ยเราก็ไม่ได้แล้วอีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดไว้ก็คือสายการบิน,มนเมื่อเราบอกเราจะลนลงให้มีบริษัททั่วประเทศเนี่ยมันก็จะตรองเดินทางมีการเดินทางของทีม ที่ไปเอาอยวะซึ่งก็เป็นหมอประตัดไปเอาอยวะแล้วกลับมาจะต้องไปให้ทันและต้องกลับให้ทันเที่ยวของเครื่องบินด้วยได้สายการบินไทยแล้วต่อมาไทยสมายต่อมาที่ช่วยเราจริงๆใหญ่เลยก็คือ Air นกแอร์แล้วก็บังกอกแอร์เวล้วตอนนี้ก็มีแอร์เอเชียที่เข้ามาช่วยอยู่ก็ทําให้การเดินทางมีประสิทธิภาพขึ้นนอกจากนี้เราเคยได้การบินตำรวจวันนี้มีเครื่องบินใหม่มีฮอใหม่ ก็ก็ให้ความช่วยเหลืออย่างดีเลยนะก็อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราได้รับในส่วนราชการที่ช่วยเหลือเรานอกจากนั้นที่อยากจะขอบคุณก็คือกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะต้องเพิ่มนะแล้วมี KPI ที่จะตัววัดว่าคุณมีประสิทธิภาพไหมต้องเล็กด้ดว่าปีนี้คุณมีคนไข้สมองตายเท่าไหร่และขอได้เท่าไหร่อะไรต่างๆก็มีนโยบายออกไปทุกเขตสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขเพราะนั้นทำให้ช่วงนี้เราได้อวิ๋วมากขึ้น เล่นดูเคชันให้การศึกษาบุคลากรทางการแพทย์พร้อมทั้งให้ทักษะก็เราก็แบ่งเป็นสองอันอันแรกก็คือเราออกไปบรรยายเลยทุกโรงพยาบาลซึ่งทํามาตลอดนะบางโรงพยาบาลเนี่ยไปตั้ง5ครั้งไปตั้งหลายทีเน้นถึงว่าการบริจาคไอ้ว่าคืออะไรสมองตายคืออะไรมันยากง่ายยังไงมีอุปสรรคอย่างไงจะต้องดูแลคนไข้สมองตายยังไงกุญแจที่สําคัญของสเปนเนี่ยเขาได้อะไรวามากที่สุดในโลกคือ50ารายต่อล้านของประชากรต่ตอปี ซึ่งประมาณเนี้ยเขาเรียกเพียงพอที่จะใช้ภายในประเทศเขาแล้วเขาเรียกว่าทา a n เปนโคเนี่ยจะผู้สารงานการปลูกถ่ายบังเอิญสเปนเนี่ยมีหมอเยอะเขาใช้หมอแต่เราไม่มีหมอหมอขาดแคลนนะเราก็ใช้พยายบาลแทนเราได้เปิดหลักสูตรระยะสั้นซึ่งมีคนของเราเนี่ยห้คนเนี่ยเคยผ่านการอบรมปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ผ่านการอบรมเราราวพันห้คนกระจายทั่วโรงพยาบาลทับทับท,บทั้งหมดนะทั้งเอกชนทั้งโรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาล กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็โรงพยาบาโลโรงเรียนแพทย์นะที่ได้รับการอบรมเรื่องนี้ว่าคุณจะทํำยังไงคุณจะเป็นคีเพอร์ซัอนยังไงที่จะทำให้มีการบริการส่วนประชาชนเราก็ให้การศึกษาก็ทําไปเรื่อยๆนะยังทําอยู่ครับขอขอบคุณแคมเปญนะ The Powerful Giver นะการเป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เสมอนก็จะทำให้เราเราคิดว่าโซเชียลมีเดียอันเนี้ย จะทําให้คนไข้คนทั่วไปเนะี่ยบริจาคว่าให้มากขึ้นเรื่อยๆนะก็จะผู้ที่รอคอยก็จะต้องไม่ต้องรอคอยนานนะชีวิตเขาก็จะดีขึ้นนะพร้อมทังคุณภาพชีวิตที่ดีครับขอบคุณมากครับ